มาดิ กูข้างแล้ว สวัสดีครับผมนี่เราอยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ วันนี้นะครับผมผมมีตัวละครไบค์มานำเสนอนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูคลิปดอยเซอร์ไปเมื่อนานมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้ว มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาบอกว่าดูดเลือดอะดูดเลือดได้ครึ่งหนึ่งผมเลยปิ๊งไอเดียเลย เฮ้ย ดูดเลือดมันโกงขนาดนี้เหรอวะ skill สามารถดูดเลือดได้นะครับ skill ของไบค์เนี่ยผมไปลองให้ดู นี่นะครับผมจะบอกครับตั้งแต่ดูคือตัวละครไบค์เนี่ยมันสามารถ skill สามารถดูดเลือดได้นะทุกคนดูปัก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  เห็นไหมมันดูดเลือดได้ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้ามันดูดเลือดได้อย่างนี้ เราก็ต้องออก The Beat ดิเฮ้ยเดี๋ยวผมไปลองออกมาเว้ยแล้วเป็นเล่นมาโคตรดุนะครับวันนี้เลยผมจะมานำเสนอเซต item นี้เลย หลายคนเนี่ยเขาออก critical กันนะ ออกสาย cri กัน ซึ่งอันนี้เป็นสำหรับ offlane นะครับ jungle ผมไม่รู้นะ แต่ผมมั่นใจว่าไอ้ไบค์เนี่ย offlane เก่งกว่า jungle นะครับ มันเป็นตัวละคร offlane คือมันตีไกลมันกดผมผมกดเลนได้ทุกตัวเลยด้วยสการที่เรามี skill หนึ่งที่ปาหอกและ stun แล้วพุ่งเข้าไปฟันอ่ะมีดูดเลือดอ่ะมันทำให้มีการ trade แล้วก็การตอด trade ได้ตอดได้ offlane มันเก่งมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็จุดอ่อนของไบค์นะครับก็คือมันไม่ชอบ trade นานๆ มันชอบ trade เขาคือเข้าไป burst อารมณ์แบบเข้าไป burst ปั๊บปั๊บแลกเลือดกันนิดหน่อยแล้วก็ถอย มันจะไม่ชอบตัวที่ไม่สามารถทำให้ไบค์ถอยได้ อย่างเช่น ผมเคยโดนโอเมนแต่มันกดโอเมนนะแต่ผมเคยโดนโอเมนที่แบบผมเข้าไป trade กับเขานานๆอ่ะตั้งใจฟันเพื่อเอาตายอ่ะกับสุดท้ายโอเมนมันกด skill สองแล้วก็เกี่ยวเรื่อยๆจนเราไม่หนีไม่ได้ แต่ถ้าเราเล่นแบบเข้าไป trade burst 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 แล้วก็วิ่งตั้งใจถอยเลยโอ้ก็อันนั้นคือเราจะได้เปรียบนะครับเอออ่ะเรามาดู item กันเลย Broken นะครับผม Broken เนี่ยจะเป็นอย่างที่ผมบอกว่าสไตล์การเล่นเราเนี่ยมันจะอารมณ์แบบ burst นิดนึงอ่าเราเลยต้องมี Broken นะครับไม่ใช่ cri นะเพราะว่า cri เนี่ยมันอาจจะต้องแบบว่า ดี พี เอส หน่อยนึงอ่ะแล้วเรามันจะค่อย cri Broken นี่คือปั๊บปั๊บออกเลยเอ่อเรื่อง combo ผมสอนไปแล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งคุณลองไปดูนะครับวิธีการ burst combo แบบว่าฉบับแบบตายชุดเดียวตายนะครับมี Broken นะครับผมมี Oni Arm Oni Arm เวลา skill แล้วเนี่ยเราจะได้ตีแรงขึ้นนะครับมันจะไว้สำหรับการ burst ล้วนๆเลย item ชิ้นหลักนะครับผมของเรา The Beat The Beat นะครับ The Beat เนี่ยตอนที่เรานัวๆกันอยู่อ่ะแล้วเราใช้ combo อ่ะเอ่อต้องบอกก่อนเลยว่ามันดูดเลือดหมู่ด้วยนะครับ skill ถ้าเรายิ่งโดนเยอะก็คือโดนโดนดูดเลือดหมู่อ่ะ The Beat ดีมาก เลือดเด้งรัวๆแทบจะไม่ตายเลย เออโคตรโหดชิ้นสุดท้ายสองชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรก็ได้นะครับเกาะเกิด Aegis สะท้อนแล้วแต่คุณเลยนะครับไอชิ้นที่ห้าเนี่ยเออโหโหดโหดแค่สามชิ้นแรกเนี่ยโหดถามว่ามันบางไหมสำหรับไบค์เซตนี้ จริงๆไบค์เนี่ยมีเวลาเล่นถึงสามวินาทีนะครับถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยเพราะว่าเรามี ulti อมตะสามวินาทีก่อนที่มันจะเอาความเสียหายนั้นเนี่ยไปคิดเออถ้าเราสังหารได้เราออกแรงอ่ะเราสังหารได้อยู่แล้วแหละชุดเพราะว่าผมลองใส่แท้งก็ตายนะตายหมดเลยเข้าไป burst อะ combo ที่ผมสอนไว้อะเข้าไป burst แป๊บเดียวตายเลยอ่ะเรามาดูพลังแฝงกันพลังแฝงนะครับผมอ่ะเราจะใช้ได้สองอย่างนะครับใช้เป็นเพิ่ม damage หรือว่าเคลื่อนที่ก็ได้นะครับผมอ่าใช้เป็น Curse of Death นะเราไม่สามารถใช้ดาบปักได้นะครับดาบปักอะไม่ว่าเราจะตีใกล้หรือตีไกลนะครับผมมันจะนับเป็นแค่หนึ่ง stack เท่านั้นปกติดาบปักตัวตีใกล้เนี่ยมันจะนับสอง stack คือใช้ทำ damage ห้าครั้งครบสิบ stack แต่ถ้าเป็นไบสิบครั้งนะครับผมไม่เหมาะใช้ Curse of Death นะครับเอาไว้ burst burst ล้วนๆนะครับเป็นตัวละคร burst ล้วนๆเรามาดู rune กันเรื่อง rune นะครับอ่า rune ที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นใช้ rune cri นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไป burst เขาเนี่ยถ้ามีโอกาส cri cri นะครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอ่ะได้เปรียบมากนะชุดเดียวเข้าไปปั๊บปั๊บทำเขาอยู่ฝ่ายเดียวออกแล้วมีติด cri อยู่สองครั้งนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับในเลนนี่คือชิบหายเลยจริงถ้าโดนติด cri ไปนะครับ rune cri ดีนะผม critical เอ่อเอ่อ cri สิบหกนะครับเอ่อสปิริตเอาไว้ตีเร็วนะครับผมแล้วก็ dragon เจาะเกราะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมเกมกันโอ้โหวันนี้ผมมีเกมเล่นกับกิจงายมาให้ดูนะครับกิจงายแล้วก็โมนาลิซาไปไปชมเกมว่ามันจะโหดขนาดไหน damage ผมบอกเลยว่าตอนเรามีดูดเลือดอะ damage เราทำได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะตายอะเดี๋ยวลองไปดูนะครับ
นี้ไม่ออกเรือละเดี๋ยวจบ
อะไรของมันวะเนี่ย
อันนี้น่าจะไปละ
ลูกพี่มิกบินได้ยังครับไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเราโดนแสงแดดก่อนนะย้ายดาวแล้วโดนแสงแดดแล้วลูกผมจะถึงจะบินได้คนไหนสัตว์ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนไอ้เหี้ยลูกถามลูกกูบินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเจอไบค์กด
มีมึงเอาไปไหนเนี่ยไบร์ทอะ
offlane มิก offlane stream ที่บ้านตัวเองหรือบ้านเบคอนเบคอนครับ
เบคอน
รีบพิมพ์เนี่ยพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวรอดูไบรท์นะครับผมที่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เราโดนมาเมื่อกี้
ที่ เดี๋ยวดูดู offlane นะครับฟอร์เรนฟอร์เรนร้องจากเลยไบร์ทเข้าไปอะโดนฟอร์เรนหลับตึกๆไม่ได้ขยับ Easy งงเด็กเฮียกูตะโกนทำไมกูงงกันตัดตัวเล็กให้ด้วยเฮีย
ก็เลสได้นะ
โอ้ตันนานสัตว์เหี้ย
จะมาเครื่องหลอดอะ
กีกูหายชิบหาย
ช่วยช่วยช่วย
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ไม่ต้องจะให้ดูไอ้เหี้ย
เชื่อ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 เดินเหมือนคนจมน้ำเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กูรอก่อนเลยนะ มันไปมันตามไปไอ้มันไม่ตามไม่ตาม
You meet interesting people on a rough adventure. Even though Edris is gone,
รูน
โอ้โห
I can still hear him.
ไม่ไม่ไม่บ่นนะมิกไม่บ่นนะมิกไม่บ่นนะ
เออกูแก้แค้นให้มันทำมึงอะ รูนเหรอครับรูนเดี๋ยวผมบอกนะครับท้ายเกมนะ
You can't outrun light!
อีไม่ได้
ก่อนได้นะกิจก่อนใหญ่อะ
Can you accept such power?
ที่มันเพิ่งขึ้น
อ้อเล่นป่ะโอ
ไม่ไม่ไม่มิกไม่ไม่เล่นกลางดีกว่ามิกมามามา
มีฟอร์เรนด้วยนะ
มิกมาได้ปะมาได้ปะ
แต่เว็บกูขึ้นแล้วนะเว้ย
โอ้โห มาได้ขยับครับไอ้เหี้ย
ก็ต้องเล่นนะเว้ยต้องฝืนเล่นนะถ้างั้นนะ
Can you accept such power?
ถ้ามึงอยาก เล่นนะ โอ้
อยู่ในไฟนี้จังเลย
ได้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 บนแตกว่ะ
รูนมันมีอยู่นะคลิปไบต์อ่ะคุณลองไปดูนะผมใช้รูนเดิมอยู่นะครับคลิปไบต์ลองลองย้อนไปดูผมก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมันไม่ชัวร์
I fix what I see.
โอ้โห
มีเกิดป่ะมีเกิดป่ะ
เฮียไม่มีไม่มี มันใช้ทุกอันติแล้ว มิกทุกอันติ
You accept such power?
เลย ข้างล่าง
ทำอะไรไม่ได้ว่ะ ไปก็เหมือนแจกว่ะ โอ้ได้แค่นี้
โดนเฉย
ดูได้ที่เหม่งโคตรนานเลยว่ะ ไปอยู่มิก
เป็นอันติแล้วเนาะ
เออเงินเรานำนะเว้ยเงินเรานำนะ
ข้างบนว่ะ รอด้วยรอด้วยได้ปะ
The most beautiful sight is a world
อ๋อกูได้ เล่นบนดีกว่าวะกดฟอเรนเนี่ย
ไปไปไปอยู่
รัวๆเลยวะ
Solo queue มึงคือเก่งแท้วะรีมิก
Even though Edris is gone,
บนเลยมิกมิกไปบนเลยบนแรกไปเลยมิก
You meet interesting people on a rough.
เล่นได้อีกป่ะเล่นบนได้อีกป่ะ
ได้ได้ได้
อยากอยาก
ทำไมไม่ reset cooldown วะ
เฮ้ยเรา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 อยาก fight อยาก fight อยาก fight
ลืมนะ
เชี่ย
อุ้ย
เลือดไม่ทันด้วย
แรงที่ไหนเลย
โอ้โหรีบตายเกินอ่ะไม่ได้กดไอ้นี่เลยเหรอ
เออบนตีไม่ทันนี้
มันจะได้สวนรออยู่ ไรกูแบกเองกูแบกเอง
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เดี๋ยวล่างนะเดี๋ยวล่าง
มาดิกูข้างแล้ว
คลอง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 
ของอะไรของ กูฮะเก่งเข้ากูเปล่าเอาให้ซะดิเหลิงเหลิง ตีไปเลย ก็บอกแล้วว่าไบโหดโอ้โห
You meet has awakened again.
เฮ้ยตรงกูเล่นได้ว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังป้อมหนึ่งเนี่ย กูเข้าหน้าแม่งเลย
กลางแตกกลางแตกกลางแตก จะลำมันจะลำมันจะลำมันจะลำ เปิดล่างเลยนะ
ล่างอีกไกลเลยเราไปรับเว็บกลางก่อนเดี๋ยวไปรับเว็บกลางให้
Even though Edris is gone, I can still hear him.
หมดสัตว์
โทษเลย ว่ะ
Forgive me, for I had no choice.
เก็บกดกู เมื่อกี้
สวยมาก
ทันแล้ว
จะตายจะตายจะตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คาบอก
ครับโบ จบไปเกินตอนนี้จบไปเกิน
โอ้ไป
ท่าดิ ก็เห็น win rate ผมแล้วนะ ก็รู้แล้วนี่ว่าทำไมถึง win rate ร้อยอ่ะก็รู้กันแล้วดิโอ้บอกว่าจะเป็นความลับเนี่ย
ขี้โม้ยหายเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยมันก็ทำอย่างนี้แหละยูทูบเบอร์ไอ้เหี้ย เป็นนักแข่งไม่โม้หรอกเดี๋ยวทัวร์ลงเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องโม้ต้องโม้หน่อย
Mend errors for our future.
โอ้พัน kill อะครับน้องๆเดี๋ยวนานๆทีพี่จะเล่นโชว์นะพี่ขออวดนิดนึงนะ โอ้เก้า kill โอ้ damage โอ้ โห เป็นไงเป็นไง acting ไว้ก่อนนะ ความจริงที่มันโหดนะครับเป็นเพราะว่า item นะครับผม item ผมมีนี่ไงดูดเลือดนี่ไงเห็นไหมมันเลยแบบได้ดูดเลือดเยอะอ่ะก็หลังจากที่ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรมาเป็นอาทิตย์นะครับผมลงอันนู้นบ้างโอ้กว่าจะได้แต่คลิปในสุดเราก็มีคลิปนี้ลงแล้ว เห็นแล้วก็ชื่นใจ